Hi everyone, we are Young Ambassador of Virtue of Wat Srisakabue School. My name is Lutairat Paidon.
My name is Suchanari Khedon.
And Miss Patai Vichapot.
Welcome to Wat Srisakabue School. Today we will present about ถุงส่งรักปันสุข
Now the COVID-19 pandemic has spread to our village, causing the village to be locked down. The shop is temporarily closed and people can buy what they need.
Such as shampoo, hand wash gel, general purpose cleanser, and endographic peniculata. We give them to people to use in their household for reduce the expenses their family.
These products are packed in closed bag. The product name is ส่งรักปันสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุชานารีแขดอน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และเพื่อนๆ กลุ่มยุวทูตความดี โรงเรียนวัดศรีสักกระบือ ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัดศรีสักกระบือค่ะ
โรงเรียนวัดศรีษะกระบือ เป็นโรงเรียนในชุมชนชนบท ในสภาวะปัจจุบัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ขยายเป็นวงกว้าง หมู่บ้านศรีษะกระบือ ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นชุมชนหนึ่งในพื้นที่สีแดงเข้มที่ได้รับผลกระทบ บางครอบครัว ผู้ปกครองนักเรียนและเพื่อนบ้าน ติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 เป็นเหตุให้คนในครอบครัวมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ บางคนต้องถูกกักตัวในศาลากลางบ้าน บางคนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เป็นเหตุให้การใช้ชีวิตประจำวันลำบากมากยิ่งขึ้น นักเรียนจิตอาสากลุ่มยุวทูตความดี ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ร่วมคิด ร่วมทำ หาแนวทางช่วยเหลือแบ่งปัน บรรเทาความเดือดร้อน อำนวยความสะดวก และลดค่าใช้จ่ายของคนในชุมชน โดยร่วมกันจัดทำถุงรักปันสุข ภายใต้แนวคิดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า ประหยัด ปลอดภัย และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับคำปรึกษา คำแนะนำจากผู้บริหาร คณะครู และผู้ปกครอง ประกอบกับโรงเรียนวัดศีรษะกระบือ เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนปลอดขยะ มีการจัดทำน้ำหมักชีวภาพจากสมุนไพร มะกรูด มะนาว มะเฟือง และฟักข้าว จึงนำน้ำหมักมาทำน้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยาล้างจาน นอกจากนี้นักเรียนกลุ่มยุวทูตความดีช่วยกันเก็บพืชสมุนไพรนานาชนิดจากสวนสมุนไพรในโรงเรียนและในชุมชน เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว ใบน้อยหน่า มาทำน้ำยาแชมพูสระผม และสมุนไพรฟ้าทะลายโจร จากต้นฟ้าทะลายโจรในโรงเรียน นำมาตากแห้ง บดให้เป็นผง บรรจุใส่แคปซูล ใช้เป็นยารักษาโรคแก้ปวดลดไข้ จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ที่จัดทำจัดใส่ถุงรักปันสุข ส่งมอบให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่อไป และเพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจให้กับประชาชนในชุมชน นักเรียนกลุ่มยุวทูตความดี ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนในหมู่บ้าน ในการป้องกันการติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 โดยขอความร่วมมือใช้หอกระจายข่าวของหมู่บ้าน และหอกระจายข่าวของวัดศีรษะกระบือ การดำเนินงานโครงการยุวทูตความดีส่งรักปันสุข เป็นการเสริมสร้างให้ทุกคนทำความดี ตระหนักถึงปัญหาและให้ความสำคัญกับการทำความดี ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้คนในชุมชนรู้จักการป้องกันการติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยการสวมแมส เว้นระยะห่าง รักษาความสะอาด ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ผู้เรียนกลุ่มยุวทูตความดีประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีจิตอาสา สร้างคุณประโยชน์เพื่อตนเองและสังคมได้อย่างเหมาะสม